รัฐบาลยังคงเน้นย้ำถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยเฉพาะเข็มกระตุ้น นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขพยายามเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ได้มากที่สุด เน้นการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ซึ่งได้รับความร่วมมือดีจากภาคเอกชน โดยขณะนี้จะเน้นการฉีดเข็ม 3 ให้สามารถรับบริการได้ทั้งผู้ที่จองคิวล่วงหน้าและผู้ที่ไม่ได้จองคิว
ตอนนี้เอาเข็ม3ให้เต็มที่ก่อน คนที่รับเข็ม2แล้ว3เดือนขึ้นไปก็มารับเข็ม3ได้เลย ช่วงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะพยายามเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนให้มากที่สุด ตอนนี้วัคซีนเรามีพอ แล้วเราก็จะเร่งฉีดให้กับเข็ม3จะนัดก็ได้ จะเดินเข้ามาก็ได้ เข็ม1ใครยังไม่ฉีดรีบมาเลย อันนี้ไม่ต้องนัดเลย ทางกรมการแพทย์บอกถ้าเจอเข็ม1ต้องรีบคว้าตัวมาฉีดเลย ฉีดให้เรียบร้อย เข็ม1เข็ม2ต้องหัดไว้ก่อนนะครับ
ส่วนกลุ่มเด็กเล็กจะเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยจะนำร่องฉีดที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีก่อน นายแพทย์อดิศัยพัตตาตั้งผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือโรงพยาบาลเด็กกล่าวว่าได้เตรียมพร้อมการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มเด็กที่มีโรคประจำตัวอายุ 5-11 ปี ซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงก่อน ซึ่งทั่วประเทศมีจำนวนกว่า 900,000 คนโดยในส่วนของโรงพยาบาลเด็กมีเด็กกลุ่มเสี่ยงที่เป็นโรคประจำตัวประมาณ 4,000 คน เบื้องต้นอยู่ระหว่างการสำรวจความยินยอมจากผู้ปกครอง ด้านแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ผู้ช่วยรองโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบค และผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกล่าวว่าขณะนี้พบมีการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนครบทุกจังหวัดแล้วแต่การติดเชื้อยังทรงตัวซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์โลก โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการติดเชื้อไม่เพิ่มขึ้นคือการได้รับวัคซีนครบโดสและวัคซีนเข็มกระตุ้นซึ่งสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 94.2% และป้องกันการป่วยหนักและการเสียชีวิตได้ 100% นพรุต ก่ำทองรายงาน